คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะได้เปิดเผยภาพโมเมนต์ของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเล่นน้ำอยู่กับหลานๆของเขาอย่างมีความสุขค่ะภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะตกเป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านนำไปอภิปรายโจมตีคุณทักษิณนะคะว่าไม่ได้กลับมาเมืองไทยเพื่อเลี้ยงหลานจริงๆในศึกอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติที่ผ่านมาค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เดินทางไปด้วยค่ะแต่ว่ามีการนำบทสัมภาษณ์ของคุณทักษิณเป็นคลิปวิดีโอไปเปิดในที่ประชุมให้บรรดาสมาชิกนะคะและก็ลูกพรรคได้รับชมรับฟังค่ะ บางช่วงบางตอนเนี่ยคุณทักษิณได้พูดถึงคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะบอกว่ามั่นใจว่าคุณเศรษฐาจะสามารถนำพาประเทศไปได้นะคะเพราะว่าเป็นนักบริหารมีประสบการณ์มากค่ะเป็นการวางตัวที่เหมาะของพรรคเพื่อไทยเพราะคุณเศรษฐานั้นเหมาะที่จะลงในช่วงที่เปลี่ยนผ่านระหว่างการเมืองที่มีหลายพรรคส่วนคุณแพทองธารนั้นนะคะคุณทักษิณเนี่ยมั่นใจว่าคุณแพทองธารสามารถนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากเนื่องจากมี DNA ระหว่างคุณหญิงพจมานดามาพงศ์กับตนเองนะคะผสมกันเป็นแพทองธารค่ะคือเอาส่วนเข้มแข็งอดทนตัดสินใจเด็ดขาดมาจากคุณหญิงพจมานและเอาส่วนที่เป็นจุดแข็งในการพูดคุยพบปะกับผู้คนเข้าใจการเมืองจากตนเองนะคะเชื่อว่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้ค่ะคุณทักษิณเนี่ยยังออกตัวว่าไม่ได้มาเชียร์ลูกนะคะแต่เมื่อตนทำได้เขาก็ทำได้ DNA ต้องทำได้และทำได้ดีกว่าด้วยนั่นก็ทำให้มีการตีความค่ะว่าสัญญาณจากคุณทักษิณนั้นนะคะนอกจากจะปลุกความเชื่อมั่นของบรรดาลูกพรรคแล้วนะคะยังเป็นการประกาศความพร้อมของคุณอุ๊งอิ๊งสำหรับเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในอนาคตไม่ช้าก็เร็วนี้หรือไม่